สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับ ร้าน PK Fishing Pro นะ ก็มารีวิวส่งงานนะ ตัวนี้เป็น Daiwa Tatula sv นะครับ ส่งมาตรวจเช็คล้างไล่น้ำมันอัดจารบีใหม่นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้นะผลิตภัณฑ์เราเรานะครับ น้ำมันหล่อลื่นบูทและลูกปืน พี เค Pro นะ หยอดได้หมดนะ ตัวนี้น้ำมันวิเศษนะครับ นะฮะ มันสามารถเคลือบ หล่อลื่นได้ทุกจุดนะครับ ภายในรอกเรานะครับนะมันเป็นน้ำมันนะที่ให้ความหนืดพอสมควรนะครับ แต่ประสิทธิภาพแต่ประสิทธิภาพทำให้หล่อลื่นได้นะครับ ลื่นมากๆนะครับนี่นะครับ อ่าเราจะมา test ส่งงานนะครับนะตัวนี้นะครับ Tatula sv นะครับผม test ที่เบรกนะครับเบรกปิดเบรกแล้วนะเบรกแน่นปกตินะฮะหลังตรวจเช็คนะฮะไล่น้ำมันอาจจะมีประกอบกับแล้วรอกทำงานปกตินะครับ ก่อนส่งคืนลูกค้าเราจะตรวจ เช็คอย่างนี้ทุกครั้งนะครับนะฮะแป้นกดทำงานปกติ นะ free spool นี่ปัญหานะครับ ที ดับเบิลยู นะครับ ที ดับเบิลยู นะหน้ารอกเปิดปกตินะครับ หมุนไม่มีสะดุดนะครับแบบนี้นะครับ นะสภาพตัวรอกภายนอกนะครับ ล้างใหม่กิ๊บเลยนะครับ สวยงามนะขี้ดินขี้ตะไคร่นะใครใช้งานหนักๆไม่ต้องห่วงครับ ส่งมานะฮะเราล้างให้กลับไปเหมือนใหม่เลยนะครับนะ ตัวนี้เป็นสเต็ปลูกปืนเดิมนะฮะเราไล่น้ำมันของเราอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะฮะหมุนนิ่มขึ้นโดยจาระบีนะครับนะฮะตัวนี้นะท่านใดสนใจนะ อยากจะเอาไปจำเอออยากจะเอาไปซื้อไปจำหน่ายหรือว่า เอาไปใช้งานเองนะ ขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทรวมส่งครับ ราคาส่งนะครับจำนวน ยี่สิบ หลอดขึ้นไปนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามหน้าเพจได้นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ Daiwa Tatula sv นะครับนะท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อขายจำนำล้างซ่อมอุปกรณ์ตกปลาก็ติดต่อสอบถามหน้าเพจหรือช่องทาง YouTube และ Facebook ได้นะครับ PK Fishing Pro ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ หรือโทรติดต่อสอบถามโดยตรงนะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็ฝากนะท่านที่ติดตามรับชมนะฮะดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเราด้วยนะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ